ว่าข้าวแดกงา เกือบ ก็แม่นข้าวแดกงาคาคอ สบายดีเพื่อนๆ สบายดี กินข้าว กินข้าวแดกงา ประมาณนี้เพื่อนๆ จั่งใด ตาแซ่บบ่ มา กินเลย กินนำยายวิไลมักม่วนเด้อ ข้าวแดกงา ก็จะบ่เซาหยังดอก เซามือ เซามือยับเอา อืม อืม ทั้งหวานทั้งมัน พี่น้องทั้งหวานทั้งมัน แซ่บคัก ความหวาน ความหอม กลมกล่อมเข้ากัน หวานก็เลยแฮดคอเลยพี่น้อง แซ่บแซ่บหวานหวาน มันมัน นะตำเสิร์ม ตำเสิร์น้ำอ้อยเปี้ยง อันนี้แหละเพิ่นว่าข้าวแดกงา อืม เกือบ ก็แม่นข้าวแดกงาคาคอ กินแล้วหยุดบ่ได้เลย ความแซ่บ ความหวาน ความมัน ตำใส่ข้าวสุก นึ่งข้าวสุกใหม่ๆร้อนๆ แซ่บแซ่บ ความมัน มะงาก็เป็นมะงาเจียง หยุดบ่ได้เลย กินแล้วหยุดบ่ได้ หยุดบ่ได้พี่น้อง มันแซ่บ มันมัน หอมกลิ่นมะงาเจียง หอมขนาดกลมกล่อมเข้ากัน ตำใส่แดกใส่น้ำอ้อยเปียง เอา ก็จบคลิปนี้ซ้ำนี้สากล ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ยายวิไลมักม่วนในเด้อ ถ้าว่าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ มีประโยชน์ ต่อเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ช่อง YouTube ยายวิไลมักม่วน แล้วก็ทางเพจ ของยายวิไลมักม่วน แล้วก็ Facebook ของยายวิไลมักม่วน แต่ว่า ทาง Facebook นั้น ทางเฟซนั้นแม่น ชื่อจะมันจะเป็นภาษาอังกฤษเนาะ สมวิไลกันทวงศ์ บาย